สวัสดีค่ะ โอ๊ตบินโดรนดูหลังคาบ้านนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากมีความสวย <laughs> ไม่ใช่ มิสเตอร์นะคะ ตกลงจ้างบริษัท เปลี่ยนหลังคาบ้านใหม่นะคะ ดูกันว่าหลังคาบ้าน ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไง before ไง แล้วเราไปดู after กันท้ายวิดีโอนะคะ มิสเตอร์คุยกับพนักงานขายว่าหลังคาอันเนี้ยเปลี่ยนตั้งแต่ปี สองพันแปด มั้งโป๊ตไล่ยินแต่เลข สิบแปด สิบแปด อย่างเงี้ย สิบแปด สิบแปด เดาว่าพูดถึงว่าเปลี่ยนมาแล้ว สิบแปด ปีนะคะ แล้วโบ๊ทก็ไม่มั่นใจว่าบริษัทที่มาคุยเนี่ย เป็น scam หรือเปล่าโบ๊ทดูข่าว scam ดูข่าวคนถูกหลอกที่ไทยเยอะกังวลมากเลยนะคะ เพราะเป็นบริษัทที่เดินมาเคาะประตูบ้านขายของนะคะ โดยปกติมิสเตอร์จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมิสเตอร์จะติดต่อเองทางข้อมูลที่หาเองนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่มาเคาะประตูหน้าบ้านไงโบ๊ทก็ยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่เลยนะคะพนักงานอ่ะใส่เสื้อมีโลโก้ด้วยนะโบ๊ทก็เช็คข้อมูลออนไลน์ก็เป็นเหมือนกับเสื้อโลโก้ของบริษัทจริงๆแหละ แล้วโบ๊ทก็คิดต่อไปอีกว่า คนทำปลอมขึ้นมาก็มีเยอะแยะนะ เป็นไง คิดเยอะ <laughs> เขาพยายามคุยให้มิสเตอร์เนี่ยตัดสินใจตกลงทำเลยในวันที่คุยเลยนะคะ ก็ให้เงื่อนไขการชำระเงินจากเงินก้อนยูผ่อนชำระก็ได้นะ ผ่อนชำระได้จำนวนปีเท่านี้ดอกเบี้ยเท่านี้จำนวนปีเท่านี้ดอกเบี้ยลดลงอย่างเงี้ยนะคะ คือผ่อนเพราะผ่อนนานจำนวนก็จะมากขึ้น หรือผ่อนเร็วดอกเบี้ยลดลงสักอย่างหนึ่งโปรดลืมไปแล้วนะคะโปรดบอกมิสเตอร์ว่าเรายังมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนะ เพราะเราเนี่ยจะเดินทางไปไทยกันต้องจ่ายเยอะอย่างงี้ เรายังตัดสินใจไม่ได้ หลังจากนั้นนะโปรดก็ขึ้นบ้าน ไปหาข้อมูลบริษัทว่าบริษัทเนี้ยเป็น scam หรือเปล่า <laughs> กังวลมากๆเลยอ่ะ ก็เจอข้อมูลนะคะ ไม่ใช่ scam หรอก แต่ก็ยังคิดไปอีกว่าก็ไม่แน่นะ เพราะที่ไทยดูข้อมูลไทยเยอะมากที่ไทยอ่ะมีเพจปลอมเยอะแยะไปหมดเลยไง เพจปลอมจากบริษัทจริงอย่างเงี้ย มิสเตอร์ก็คุย โอ๊ตก็บอกยังอ่ะ เรายังไม่ตัดสินใจอ่ะ สุดท้ายพนักงานบอกว่าเอางี้ you ทำหลังคาไปก่อนเลย ใช้ไปเลยสองปีแล้ว you ค่อยจ่าย <laughs> เป็นไง ได้ดีลดีซะด้วยนะคะ สรุปก็คือตกลงจ้า เขาก็นัดมาทำนะคะ วันที่สอง เราคุยกัน ตอนสัก สามสี่ วันก่อนวันที่สอง พอถึงวันปุ๊บ เริ่ม เอ๊ะ ยังไงเนี่ย แต่พวกก็ไม่อะไรมาก เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายเงินสักกระหลึงหนึ่งเลยไง วันที่สองตามนัดไม่มีใครมาเลยนะคะ มิสเตอร์โทรมาเช็คด้วยว่า คนทำหลังคามาหรือเปล่า ไม่มีเลย มิสเตอร์ก็โทรไปคุยกับเขานะคะ มาวันที่สามค่ะ นี่คือทีมงานนะคะ มาสี่คนอย่างที่เห็นนี่แหละ ตอนที่โบ๊ทดูจริงอะโบ๊ทจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ เขามากันกี่คนเนี่ย <laughs> แล้วมีผู้หญิงขับรถมาที่หลังคนหนึ่งนะคะ มาดูงานนะคะ ผู้หญิงเป็นหัวหน้านะโบ๊ทเดาเอา พูดภาษาสเปนกันทั้งนั้นเลย มีพูดภาษาอังกฤษได้อยู่คนหนึ่งนะคะ หลังคา ที่เราใช้อยู่เนี่ย มีราขึ้น เรียกราหรือว่าเรียกวัชพืชก็ได้ <laughs> เขียวๆนะคะ พนักงานขายเนี่ย ไปดูที่ใต้หลังคาด้วยนะคะ ก็มีราเกาะตาม ไม้เป็นคานไม้นะ เต็มเลยนะคะโบ๊ทโผล่หัวไปดูนิดนึง เพราะไม่เคยขึ้นไปดูนะคะ ร้อนมากในนั้น แล้วก็ <laughs> จะจาม เพราะว่ามีแผ่นเขาเรียก insulation เป็นขนๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็เริ่มลงมือทำตั้งแต่เช้าเลยนะ เจ็ดโมงเช้ามาเนี่ย เขาก็เข้าไปรื้อปกเป๊กป๊อกแป๊กนะ ตอนแรกอะโบ๊ทอะจะบินโดรนตอนที่เขาทำงานด้วย แต่โบ๊ทติดสอน ก็บินไม่ได้นะคะ ก็แวบมาดูเป็นช่วงๆนะคะ มิสเตอร์บอกให้เอาจานดาวเทียมลงตั้งแต่ตอนที่ทำ siding อ่า นึกอยู่ว่าเอ๊ะทำอะไร <laughs> ครั้งนี้ไม่พลาดนะคะ เอาจานดาวเทียมลงเรียบร้อยนะคะ ตอนพนักงานขายนำเสนอสินค้าเนี่ยโอก็นั่งฟังเรียนรู้ไปด้วยนะ พูดถึง
ข้างบ้านเขาทำ
วิวัฒนาการและเทคโนโลยีของหลังคาที่ใช้นะเขาก็คุยอธิบายว่าของเก่านะมันเป็นวัสดุอันนี้ของที่บริษัทเขาใช้มีแบบนี้นะคะ
รางน้ำฝน บ้านเราทำแล้ว
แล้วเขาก็ อธิบาย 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 แล้วก็ก็ถามถึง อ่ะแล้วการรับประกันเป็นยังไง บาบาบาไปที่โบ๊ทอยากรู้นะ เพราะหลังคาเก่าเนี่ยโบ๊ทจำได้ว่า
Oh, everywhere.
มีพายุหนักๆปีหนึ่งนะคะ หลังคาปลิวเปิดเปิงหมดเลยเนี่ย มิสเตอร์ติดต่อ ให้บริษัทหลังคามาทำ แล้วโบ๊ทเป็นคนอยู่บ้านไง ไม่เสียเงินเลยนะคะ บริษัทนี้เหมือนกัน รับประกัน หนึ่งร้อย ปีเลยนะ มิสเตอร์บอกว่าไอ้รับประกัน หนึ่งร้อย ปีของเขาเนี่ย มีข้อยกเว้น ถ้าเกิดพายุพัดเปิดเปิงหมดเลยอย่างเงี้ย เขาไม่ได้รับประกันหรอก เราก็ต้องซ่อมเสียเงินเหมือนกัน อันนี้โบ๊ทก็ไม่รู้นะว่าจะยังไง เพราะว่าบริษัทเก่าเนี่ย เขาไม่เก็บเงินตอนซ่อมนะคะ แล้วทำไมมิสเตอร์ไม่ใช้บริษัทเก่า มิสเตอร์บอกว่า I ไม่ไว้ใจเทคโนโลยีของบริษัทเก่าแล้วไง ระยะเวลาผ่านมานานแล้วไง ก็อยากจะเปลี่ยนนะคะ ก็ตามใจเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของเงิน <laughs>
คนทำหลังคาไปหมดแล้วจ้า เหลือแต่ขยะ ขยะมาเก็บที่หลัง มาดูว่าเก็บหมดไหม ต้องบินโดรนดูนะ
โอ๊ตออกไปทำฟันตอนเที่ยงนะคะ กลับมาเจ้าหน้าที่กำลังขึ้นรถออกจากบ้านไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่คือของที่เหลือ ไม่รู้เขาให้เราหรือว่าเขาจะเก็บกลับไม่รู้นะตรงเนี้ย
โอ๊ตก็เดินสำรวจดูว่าเก็บขยะออกไปหมดหรือเปล่านะคะ เขาก็เก็บเรียบร้อยดีเหมือนกัน
ขยะไม่มีแล้ว เก็บตรงนี้ไปแล้วนะคะ อันนี้คือเศษของเราเอง
สองวันหลังจากทำหลังคาเสร็จนะคะ มีชิ้นส่วนนิดหน่อยนะคะ ปลิวลงมา โอก็เดินเก็บรอบๆบ้าน
จานดาวเทียมเอาออกไปแล้วนะ เขาเก็บขยะออกตรงนี้ด้วย เลยมาเลื่อนท่อของน้องบักกี้ของเรา <laughs> ไม่มีแล้วนะบนต้นไม้ ที่มีซากติดอยู่ตอนเขาทำไม่มีแล้วนะ ตรงนี้เก็บเกลี้ยง แต่ว่า เก็บสายยางเราไม่หมดนะจ๊ะ เก็บสายยางเราไม่เรียบร้อย ไม่ปิดน้ำให้ด้วย แล้วก็มีซากตรงนี้อันหนึ่ง ข้างหน้า โอเค เก็บสายยางให้เรียบร้อยต้องแบบนี้นะ <laughs> นี่โอ๊ตเพิ่งเก็บเมื่อกี้นะคะ คืนนี้จอดรถข้างนอก เพราะว่าเอาเข้าด้านในไม่ได้
บินโดรนดูหลังคาใหม่กันค่ะ มิสเตอร์บอกว่าชอบ โอ๊ตก็ชอบ โอ๊ตส่งรูปถ่ายให้มิสเตอร์ดูก่อนนะคะ สีของหลังคาเนี่ยนะ มีให้เลือก ประมาณ สี่ห้า สีเหมือนกันนะ เป็นสีออกแดงๆ เป็นสีออกดำๆนะคะ ที่บอกแดงๆดำๆ เพราะว่ามีเป็นสีขาวๆผสมอยู่นะคะ โอ๊ตเห็นภาพในแคตตาล็อกเขาอะเป็นแบบสลับสีอย่างนี้แหละ โอ๊ตก็อยากได้นะ แต่โอ๊ตไม่รู้ว่าวิธีการเขาทำยังไงนะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นสี เดียวหมดเลยนะ ปรากฏว่าทำเสร็จมาชอบมากอะ่ะ เพราะเป็นสีสลับแบบที่อยากได้เลยอะ่ะ สามเสาที่เห็นเนี่ยนะคะ โอ๊ตหาข้อมูลมาตั้งแต่โอ๊ตมาอยู่ใหม่ๆแล้ว เพราะสงสัยว่า เอ๊ะ มีไว้ทำอะไรนะ เป็นเสาสำหรับระบายอากาศ ระบายความร้อนนะคะ เป็นการทำให้อากาศในบ้านเนี่ยหมุนเวียนจากด้านนอกด้านในออกมาบ้างนะคะ บ้านไหนที่ใช้แก๊สหรือว่าใช้ เป็นระบบอะไรอีกโอ๊ตจำไม่ได้แล้วนะคะ ที่ต้องมีการระบายอากาศออกจากบ้านเนี่ย จะมีเสาเพิ่มขึ้นมานะคะ ที่ทำให้การระบายความร้อนออกมาจากบ้านเนี่ยเขาก็จะมีเสา โผล่มาเพิ่มเติมนะคะ นี่เป็นข้อมูลที่โอ๊ตอ่านมานะคะว่าเสาที่โผล่มาบนหลังคาบ้านคืออะไร สังเกตดูว่าบ้านอื่นเขาก็มีนะ บางบ้านอะมีมากกว่าสามเสาด้วยนะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับหลังคาบ้านในอเมริกาเปรียบเทียบกับหลังคาบ้านที่ไทยนะคะ คุณหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเองในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ เพราะว่าโบ๊ทไม่รู้อะไรเลยนะคะ หลังคาบ้านที่อเมริกาเนี่ยโบ๊ทหาข้อมูลเพิ่มเล็กน้อยนะคะ มีแบบที่เป็นโลหะด้วยนะ แต่ โปรยไปดูภาพบริษัทหลังคาที่เขาทำโฆษณาไว้เนี่ย เป็นโลหะที่เรียบๆแบบแบบหลังคาโอ๊ตเลยนะ น่าจะเป็นส่วนผสมตอนเนื้อผสมของโรงงานอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นหลังคาลอนๆนะคะ เพราะอะไรก็ไม่รู้อีกนะคะ น่าจะเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วย เพราะบ้านเราเนี่ยไม่ได้มีอากาศที่หนาวมากๆ หิมะตกอย่างนี้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ แล้วที่นี่ล่ะ ที่นี่เนี่ยมีระบบความร้อน มี insulation ในบ้าน มีความเกี่ยวเนื่องจากหลังคาแบบไหนหรือเปล่าที่ทำให้เกิดระบายความร้อนความเย็นความหนาว ก็ไม่รู้เลยนะคะ เทคโนโลยีเยอะแยะเลยนะคะ ใครอยากรู้หาข้อมูลอ่านเพิ่มเติมมาเลยนะคะ หลังคาบ้านที่เห็นเนี่ยนะ เขาใช้ยิงตะปูนะคะ วิธีการยิงไม่ได้ใช้ค้อนตอกทีละตะปูตัวตัวตัวนะ ใช้ปืนใส่ตะปูแล้วเขาก็ยิงแป๊ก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 ดูเหมือนแผ่นยางนะคุณ แต่ส่วนผสมเนี่ยมีอย่างอื่นอยู่ในนั้นด้วย มีคุณสมบัติช่วยในเรื่องระบายความร้อน เรื่องความเย็น เรื่องป้องกันความชื้น เรื่องน้ำรั่ว เรื่องไม่ให้มีวัชพืชงอกขึ้นมาอีก และอื่นๆนะคะโป๊ตฟังมาโป๊ตจับใจความได้เท่าที่เล่าให้คุณฟังนี้แหละ ใครที่มีความรู้เรื่องก่อสร้างของประเทศไทย แล้วก็มีข้อมูลของต่างประเทศด้วย คุณอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้อ่านก็ยินดีนะคะ เขียนไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ้านหลังน้อยของมิสเตอร์และโป๊ตก็พักอาศัยอยู่ด้วยเนี่ย ตอนนี้เรามีหลังคาใหม่แล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายหลังคาบ้านของมิสเตอร์หลังนี้นะคะ โอจะเรียกของมิสเตอร์ไม่เรียกของโอ๊ตแล้วกัน <laughs> เพราะไม่ได้เป็นคนมีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากว่าเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ ดอลลาร์สหรัฐคำนวณกันเองนะคะ ราคาจะมีแพงมีถูกอยู่ที่วัสดุนะคะ แล้วก็อยู่ที่ขนาดพื้นที่ของบ้านด้วยนะคะ และอาจจะอยู่ที่ว่าอยู่รัฐไหนเมืองไหนมีภาษีเท่าไหร่แตกต่างกันไปอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาดูวิดีโอป้าโอ๊ตนะคะ อยากรู้อะไรอยากเห็นอะไร คอมเมนต์ request ได้ แต่จะทำให้ได้มากน้อยแค่ไหน ตอนนี้บอกไม่ได้นะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ <laughs> ตอนเช้านะคะ รถมาเก็บขยะไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอของโบนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบาย